วันนี้เราอยู่กับเมนูอะไร วันนี้เราอยู่กับเมนู ต้มฟัก
หืม
หืม อ้าวเดี๋ยว ต้มไชเท้า กับซี่โครงหมู ให้ช่วยอะไรไหม
ตั้งน้ำ
ตั้งน้ำ อ่ะ ตั้งน้ำ ทำอะไรอีก
เอาหม้อ ใส่น้ำ
เอาหม้อ ใส่น้ำอ๋อ ก็ว่าไปสิมาตั้งลงตั้งน้ำอะไร เดี๋ยวเราจะทำ ต้มไชเท้า ในหม้อหุงข้าว เราจะใส่ไว้ในหม้อหุงข้าวในการตุ๋นเลย จะได้ไม่ต้องมานั่งเฝ้า ข้อดีคือ น้ำไม่แห้ง ต้องมาเฝ้าคอยเติมน้ำเหมือนในหม้อเตาแก๊สทั่วไป ใส่น้ำไปแล้วก็ ตุ๋นไว้ยาวๆสองชั่วโมง นี่ถ้าจะให้ดีก็สับเลยก็ได้นะ จะได้ละเอียดอย่างใจแบบใจเออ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  มันจะได้ละเอียดอย่างจะใจหวัง โอ้ เดี๋ยว ต้มไชเท้ากระดูกหมู วิธีทำง่ายมาก และอร่อยด้วย อุปกรณ์ก็ไม่เยอะที่เราใช้ ไชเท้า ซี่โครงหมู ผักชี
เฮ้ยไม่ใช่
อะไรอะตั้งโอ
ไม่ใช
อ๋อขึ้นช่ายเออ
่
ขึ้นช่าย สามอย่างใช่ไหม สามอย่างแค่นี้แหละ อร่อยเฉย ทำก็ง่าย อร่อยต่างหาก เครื่องปรุงก็ที่จะใส่มีอะไรบ้าง ซอสปรุงรสฝาเขียว อันนี้ขาดไม่ได้ ซีอิ๊วเห็ดหอม แค่นี้ใช่ไหม แล้วก็เกลือ
เกลือใส่เลยเนี่ยตัวเนี้ย
เกลือเขาเรียกเกลืออะไร ฮิมาลายัน เหรอ เกลืออะไร
ฮิมาลายัน
ฮิมาลายันอ๋อ เกลือที่เขาบอกว่าเกลือสีชมพูอ่ะ ที่อยู่ สูงๆแล้วราคาแพงอ่ะแต่ความเป็นจริงอ่ะแม่งเหมือนเกลือเหลืองนี่เอ้ยเกลือขาวนี่แหละ
แต่อันนี้มัน
ไม่ต่าง
แต่
อินเดียป่ะที่เอามาหลอกขาย
แต่ แต่อันนี้มันไม่ใช่สีสีสีชมพูนะ อันนี้มันเป็นสีดำ
อ๋อ ไม่เหมือนกันเหรอ
ไม่เหมือน
เหมือนกันแล้วคุณภาพเหมือนกันไหม
ไม่รู้
สรรพคุณ
ไม่รู้แม่ถามว่าทำอะไร
คือ มีนักวิจัยเขาบอกเขาบอกว่าไอ้เกลือสีชมพูที่อินเดียมาหลอกขายอะ สรรพคุณหรืออะไรความความคุ้มค่าหรือคุณค่าทางทางโภชนาการเหมือนเกลือขาวเลย ไอ้เราก็ซื้อแพงซะเปล่า โดนอินเดียหลอก <laughs> พอรู้ความจริงก็มีหลายกระปุกแล้วไม่ทันแล้วก็ใช้ไป ซื้อมาแล้วพอน้ำเริ่มร้อนก็ ใส่หมู แล้วก็ปล่อยให้มันเดือดในนั้นแล้วค่อยมาตักฟอง
โอ้ย
ที่ไหน
แต่มันก็เป็นฟองเหมือนเลือด
ทำอะไรต่อ
ใส่ฟ้า
ใส่ฟัก
ใส่ฟ้าข้าว ใส่เท้า
ใช้เท้า ใส่ฟักตามเราแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็คือใส่ตั้งโอ
ขึ้นช่าย
เออขึ้นช่าย ปึ๊บ อืม ครับ ปรุงยังต้องปรุงเลยไหม
ปรุง
ปรุงเลยดีกว่า
<laughs>
<laughs>
ลองอันนี้หนึ่งก่อน
ถ้าปีหนึ่ง เยอะไปเปล่า
แล้วก็อันนี้ครึ่งเดียว
แค่นี้เลย ใช่ไหม สองอย่างนี้แหละความหวานเราก็เอามาจากไชเท้า ความอร่อยเรากินหมู นี่เหลืออีกสี่สิบนาทีก็จะเสร็จแล้วก็จะได้กินแล้ว เรียบร้อยรออีกสี่สิบนาที เจอกัน